ไม่ ข้างในใช้เดี่ยว
<coughs> ข้อนี้มันต้องแนวสเก็ตกราฟถูกไหมครับ เธอก็อาจจะสเก็ตขึ้นมายังไงดี ตรงนี้มีที่ว่างๆตรงนี้นะ เขาบอกว่า AB อยู่ที่ 1,000 ใช่ไหมครับ สมมติ AB อยู่นี่ เดลต้า H มันลบ500เพราะว่าต้องลงไป500เพราะว่า C อยู่นี้ละ ลงมา500นะ ตรงนี้ขึ้น 1,000 ตรงนี้คือ500แล้วภูเขาสูง 1,000 ภูเขาต้องสูงขึ้นมาถึง 2,000 เพราะตรงนี้ต้อง 1,500 พอเห็นภาพไหมครับ ประมาณนี้นะ เสร็จปั๊บ C ไป D เนี่ย EA 500แปลว่าภูเขาต้องสูงขึ้นไปถึง 1,000 ตรงนี้ปั๊บ
ความบ้าน
แล้วลงมาแล้วก็มา D dog ถูกไหมครับ D dog พลังงาน700เพราะว่า D ต้องลงมาแถวนี้ D dog นี่700นะ ยิงเส้นป่ามานะแถวๆนี้ โอเคนะครับ เสร็จปั๊บ D ไป E เนี่ย EA 600 700ขึ้นไป600ก็ขึ้นไปถึง 1,300 Delta H เป็น Y เราไม่รู้ Delta H เนี่ย แต่รู้ว่า D dog กับ700แต่เรารู้ค่า x แล้วใช่ไหมครับ x เป็นเท่าไหร่ครับ x ก็คือตรงนี้ถูกไหม ก็คือบวก200ถูกไหมครับ จาก500ไปอยู่ที่700อ่ะแปลว่า x เป็น200ไม่1ก็4ละ ทีนี้มาดู อ๋อเขาบอก delta H ส่วนหมดลบ700ถูกไหมครับ เดิมทีอยู่ 1,000 สุดท้ายแล้วต้องลงมาที่300แน่ๆเลย เพราะว่ามันลบ700ไง งั้นตรงนี้อยู่ตรง D dog อยู่ตรง700ใช่ไหมครับ ลงมาที่300แปลว่าตรงนี้ต้องลบ400ถูกไหม ตรงเนี้ยพลังงานต้องลบ400ก็เลยตอบข้อ4เนาะเขาบอกจุดปลายทางมาอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนกับเราวาดกราฟให้มันเต็มรูปให้ได้ ขั้นกำหนดคือขั้นไหน ขั้น1 2 3ครับ ขั้นกำหนด ขั้นไหนกำหนดครับบีม ขั้น1นะภูเขาสูงสุดเลย โอเคนะครับ ข้อนี้ผ่านเนาะ ไม่ยากแค่สเก็ตกราฟ โจทย์ใบ้จุดนู้นจุดนี้มาให้เราต่อให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ต่อมาดูข้อ18